สวัสดีครับ ผมชัยพระรามสองพระเครื่องพุทธคุณ จากนั้นก็จะเป็น วันนี้ผมเอามาไม่กี่ชิ้นนะครับ มีพระกุอยู่องค์หนึ่งก็เพิ่งได้มาเหมือนกันก็เลยเอาเอาเฉพาะพระที่เพิ่งได้มาแล้วมาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดู อันนี้คือพระเก่าแน่นอนนะพระกุเลย อันนี้พระร่วงนั่งนะครับเป็นกุทาง เดี๋ยวนะครับลพบุรี เรียกว่าพิมพ์บัวชั้นเดียวนะครับ พระร่วงนั่งนะครับกุลพบุรีพิมพ์บัวชั้นเดียวนะครับเป็นกุเก่าเลยนะการเลี่ยมอะไรก็มาจากองค์นี้มาจากยายยายท่านอายุมากแล้วครับแปดสิบกว่าแล้ว แกเก็บยายบอกเก็บมาตั้งตั้งแต่ตอนเป็นสาวแล้ว ก็เชื่อครับเพราะนี่คือการเลี่ยมดูจากพลาสติกนะฮะแล้วก็ดูจากพระนี่ก็เก่ามากสนิมแดงขึ้นขึกเลย พระอย่างนี้ครับเป็นพระกุที่แท้แน่นอนแล้วก็ เน้นในด้านหนังเหนียวนะครับข้างหลังดูง่ายนะครับจำไว้ว่าพระกุเนี่ยเนื้อข้างหลังจะต้อง ไม่เรียบแล้วก็ถ้าสนิมแดงก็จะต้องมีสนิมแดงขึ้นเป็นอย่างนี้แล้วก็แบบไม่สะอาดนะครับจากสกปรกนะฮะจะมีคราบติดยิ่งข้างหน้าตามซอกเห็นชัดนะครับเห็นไหมฮะตามซอกต่างๆจะมีคราบต่างๆเลยอันนี้คือพระกุราคาก็อยู่ในหลักหมื่นนะครับปัจจุบัน